สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพจรถบ้านน้องปายทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะกลับมาเจอกับแอดมินพิมพ์นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เรายังอยู่กันที่รถบ้านน้องปายสาขาบางพลีนะคะสำหรับใครนะคะที่มองหารถมือสองนะคะ ที่นี่มีรถให้คุณเลือกมากกว่า สองร้อย คันนะคะ เพราะว่าเรามีร่วมกัน สอง สาขานะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้รถราคาถูกผ่อนสบายนะคะ หรือว่าอยากได้รถปีใหม่ๆนะคะ หรือว่าจะมองหารถยนต์อีโคคาร์นะคะ ที่นี่ก็มีให้เลือกมากมายหลากหลายรุ่นนะคะ คุณมองหารถรุ่นไหนอยู่นะคะ คุณสามารถทักแชท inbox นะคะ หรือว่าเข้ามาสอบถามกันได้ผ่านทางหน้าร้านได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาเจอพิมพ์นะคะ แน่นอนค่ะ มีโปรโมชั่นดีๆนะ รวมถึงรถสวยๆมาฝากนะคะสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ลูกค้าใช้เงิน ใช้เงินจองนะคะ เพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ มีฟรีให้ สาม อย่างเลยนะคะ ฟรีอย่างที่หนึ่งนะคะ น้ำมันเต็มถังก่อนส่งมอบรถนะคะ อย่างที่สองนะคะ ตรวจเช็ค ห้าสิบสี่ รายการนะคะ ก่อนส่งมอบรถนะคะ แล้วก็อย่างที่สามนะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ ฟรีประกันอุบัติเหตุนะคะ วงเงินคุ้มครอง สามแสน บาทนะคะ อายุสัญญานะคะ หนึ่ง ปีเต็มนะคะ ใครที่อยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาใช้บริการที่รถบ้านน้องปายได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พิมพ์ก็มาพร้อมกับเจ้า Accord คันนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ Honda Accord นะคะ ปี สองพันสิบหก เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว อี แอล นะคะ คันนี้นะคะ รถดีไซน์สวยมากๆเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็จะมีในส่วนของไฟ daylight นะคะ ที่ถูกออกแบบตกแต่งมานะคะ ให้เข้ากับตัวรถนะคะ รวมถึงนะคะ ชุดแต่งรอบคันนะคะ ของ Modulo นะคะ คันนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ ตรงหน้าต่างกระจกด้านบนนะคะ คันนี้จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ปัดน้ำฝนนะคะ ในส่วนด้านข้างนะคะ ล้อแม็กนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กตัวเดิมนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ชุดแต่งนะคะ บอกแล้วว่ารอบคันนะคะ หน้าหลังกลางนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ ประดับด้วยโครเมียม แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ รถปี สองพันสิบหก เท่านั้นเองนะคะ ใครที่มองหา Accord ตัวท็อปนะคะ รุ่นท็อปอยู่นะคะ คันนี้เหมาะเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่ารถสวยนะคะ ดีไซน์ใหม่นะคะ ต้องโดนใจใครหลายๆคนแน่นอนนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ จะมีในส่วนของชุดแต่งนะคะ แล้วก็มีสเกิร์ตนะคะ มาให้ไฟเบรกดวงที่สามกล้องมองหลังนะคะ ในส่วนของไฟเบรกด้านข้างนะคะ จะออกแบบมาเป็น แอล อี ดี แล้วนะคะสำหรับ Honda Accord คันนี้นะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้า Accord คันนี้นะคะ รองรับ อี แปดสิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถ inbox ทักแชทเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันนะคะ มีออปชันอะไรมาให้เราบ้างนะคะสำหรับ Honda Accord ตัว อี แอล นะคะ อ่านะคะ เข้ามาภายในนะคะ จะเห็นได้เลยนะคะว่า Accord คันนี้นะคะ จะถูกตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลนะคะ หรือว่าด้านข้างขอบประตูนะคะ ก็จะมีในส่วนของลายไม้นะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ ตกแต่งมาด้วยนะคะ รวมถึงพวงมาลัยนะคะ ก็ออกแบบดีไซน์ให้มีลายไม้ประกอบมาด้วยนะคะ คันนี้นะคะ ระบบฟังก์ชันนะคะ ภายในเนี่ยมาครบเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดไฟก่อนนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ในส่วนของหน้าจอนะคะ ที่เป็นหน้าจอทัชสกรีนแล้วนะคะ แล้วก็มีระบบนำทางนะคะ พร้อมนำทางไปทุกทิศทางที่ลูกค้าต้องการไปเลยนะคะ แล้วก็แอร์นะคะ จะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ สามารถปรับอุณหภูมิแยกฝั่งได้นะคะ รวมถึงคันนี้นะคะ ลืมบอกไปว่ามีในส่วนของกล้องมองข้างนะคะ ที่อยู่กระจกด้านซ้ายมือนะคะ การใช้งานนะคะมันจะมีปุ่มกดนะคะ อยู่ตรงเมนูของไฟตรงนี้นะคะ แค่กดเข้าไปนะคะ นี่เลย นะคะ มันจะแสดงภาพนะคะ ขึ้นมาที่จอด้านบนแบบนี้นะคะ ในส่วนของกล้องสองภาพนะคะ ที่อยู่ด้านข้างนะคะ ลูกค้าจ๋า คันนี้นะคะ ฟังก์ชันเขาให้มาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ คันนี้พวงมาลัยนะคะ จะถูกออกแบบมานะคะ ให้มีมีเดียฟังก์ชันนะคะ ในส่วนหนึ่งข้างตรงนี้นะคะการเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เลือกคลื่นความถี่หรือเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเมนูนะคะ ปุ่มเมนูก็มีมาให้แล้วนะคะ การรับสายวางสายนะคะ speakerphone นะคะ รวมถึงปุ่มลูกศรย้อนกลับตรงนี้นะคะ สามารถใช้งานควบคู่กับหน้าจอได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของปุ่มนะคะ ที่เอาไว้เลือกหน้าจอต่างๆนะคะ อ่า นี่เลยนะคะ ก็สามารถเลือกใช้งานได้นะคะ ตามความถนัดของแต่ละคนนะคะ แล้วก็มีในส่วนของนี่เลยค่ะ Cruise Control นะคะ ตัวล็อกความเร็วนะคะ เวลาที่เราขับไปไกลๆนะคะ สามารถเซตความเร็วแล้วก็ล็อกความเร็วตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อลดการเมื่อยล้านะคะ ในการเหยียบคันเร่งนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเขามี Paddle Shift มาให้ด้วยนะคะ บอกแล้วนะคะว่าคันนี้นะคะเขามีมาให้ครบเลย Cruise Control พวงมาลัย Multimedia Function แล้วก็ Paddle Shift นะคะ ถูกออกแบบดีไซน์มากับรถตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็มี Airbag นะคะ รอบคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Airbag ไม่ได้มีแค่คู่หน้านะคะ แต่เขานะคะติดตั้งมาให้รอบคันเลยนะคะ รอบตัวรถนะคะ มี Airbag ทั้งหมดเลยนะคะอ่ะเรามาดูในส่วนของนี่เลยค่ะ คอนโซลกลางนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเกียร์นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าจ๋าก็จะมีในส่วนของช่องใส่ของนะคะ หรือว่าหลุมวางแก้วนะคะ ตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้นะคะ รวมถึงนะคะ ด้านนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของที่ชาร์จต่างๆนะคะ เสียบบงเสียบบัตรได้นะคะ อุปกรณ์ฟังก์ชันเล็กๆนะคะ สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ตรงนี้เนาะอ่ะตรงนี้นะคะในส่วนนี้จะมีในส่วนของช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ ที่สามารถเอาไว้ใช้ชาร์จโทรศัพท์ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ของด้านนี้ได้เลยนะคะ เขามีที่ใส่ของเยอะมากนะคะ ในรถคันนี้นะคะ กว้างขวางนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ ตรงนี้นะคะช่องใส่ของเช่นกันนะคะ แต่ว่าจะมีในส่วนของที่เสียบอุปกรณ์ที่ชาร์จนะคะ power outlet นะคะ ก็จะอยู่ในนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือคันนี้เนี่ยมีครบทุกช่องทุกมุมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเลือกใช้งานด้านไหนนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ตามสะดวกนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ มีม่านบังแดดไฟฟ้านะคะ ที่อยู่ด้านหลังนะคะ ลูกค้า อ่า นี่เลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีม่านบังแดดไฟฟ้านะคะ ซึ่งปุ่มกดก็จะอยู่ด้านข้างเกียร์นั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านหลังของเรานะคะ เบาะเนี่ยคันนี้เป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะ มีพนักพิงแขนนะคะ มีช่องวางแก้วต่างๆนะคะอ่าเบาะตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ที่มีรูระบายอากาศนะคะ ระบายความร้อน ระบายความเปียกชื้นนะคะ แล้วก็เบาะคู่หน้าเนี่ยก็คือปรับไฟฟ้าได้เลยนะคะสามารถปรับเอนนะคะ เอนขึ้นลงนะคะ หรือว่าจะขยับนะคะ ให้เบาะเนี่ยสูงขึ้นก็ได้นะคะ คันนี้นะคะใช้งานได้หมดเลยนะคะ แล้วก็กุญแจนะคะ กุญแจของเขาจะเป็นกุญแจ keyless แบบนี้นะคะ กุญแจ keyless แน่นอนนะคะ ว่าต้องมีปุ่ม push start นะคะ ปุ่ม push start ก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ด้านซ้ายมือของผู้ขับนั่นเองนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ ฟังก์ชันมาครบมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะมีรถมือสองนะคะ อยากได้รถที่แบบว่าสภาพดีนะคะ สภาพเทียบเท่ามือหนึ่ง แล้วก็อยากได้ราคาที่ถูกกว่าป้ายแดงนะคะ ที่นี่นะคะมีให้เลือกมากมายหลายคันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ลองเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปคุยราคากันด้านนอกนะคะ อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Honda Accord นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว EL คันนี้นะคะเป็นตัวท็อปแล้วนะคะสำหรับคันนี้ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้นะคะมาในราคาเพียงแค่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟังไม่ผิดแน่นอนนะคะ ให้คุณใช้เงินจองรถเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ยังอยู่คู่กับเราไปยาวนานเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาดูแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ อยากติดต่อสอบถามกันจริงๆนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง สาม หก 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 นะคะ เบอร์เฮียเป้ค่ะ ถ้าใครนะคะสะดวกเข้ามาดูที่หน้าร้านนะคะ หรือว่าสะดวกเข้ามาดูที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ ร้านเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะคะ จนถึง หนึ่งทุ่มนะคะ ไม่เว้นวันหยุดนะคะตะเลิกไม่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ สะดวกวันไหนนะคะ ก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พิมพ์ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกทีรีวิวหน้านะคะ รอบหน้าพิมพ์จะมากับรถคันไหนนะคะ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ